สวัสดีพี่น้องครับ ผมสิพาไปเก็บเห็ดละโงก แต่ว่ากินบ่ได้ดอก เพราะเพิ่นฉีดยามื้อวานนี่ครับ เดี๋ยวผมสิเก็บเอาไปปั่นแล้วก็เอามาปลูกไว้ ลองเบิ่งครับ ตามที่เขาบอกว่ามันสิเป็นจั่งใด เห็นแต่เขาเจ้าว่าเก็บไปละ เอาไปปั่นว่าซั่น แม่ลาวว่าอยู่คันแทนานี่ล่ะ คันใดน้อบัดนี้ คันใดน้อ น่าสิคันนี่แหละครับ ผมสิเอาไปปั่นใส่น้ำตามที่เห็นหลายๆคนเขาว่ามันเกิด เออ นี่เด้ น่าสิพอดีปั่นนะ เพิ่นฉีดยามื้อวานนี่ครับ มันสิพอดีปลูกบ่นี่ครับ มันสิพอดีบ่นี่ ลองเบิ่งครับ นี่เห็ดละโงกมันถืกยามันเหลืองครับ เดี๋ยวสิเอาไปปั่นลองเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด มื้อวานเพิ่นมาฉีดยาเพิ่นบ่เห็นไข่มัน เสียดายครับ ผมก็เลยสิเอาไปทดสอบ เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเห็ดละโงกก่อนเด้อครับ ครับ สวัสดีครับ